สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงภาพรวมการเงินการงานโชคลาภสุขภาพความรัก ให้กับกลุ่มชาวราศีกุมหรือว่าชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนตุลาคม 2566 นี้นะคะ ชาวราศีกุมคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 13 มีนาคม ส่วนชาวลัคนา ราศีกุมนะคะ คือผู้ที่มีทั้งวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดนะไปผูกดวงชะตากับหมอดูที่ท่านเคารพรักนะ หรือว่านะเข้าไป Google นะเว็บไซต์ผูกดวงแบบระบบสุริยญาตนะท่านก็จะได้แผนดวงมาแบบนี้นะคะเป็นดวงของตัวท่านเอง นะก็จะมีการทำนายดวงแบบคร่าวๆ ให้ท่านด้วยนะคะกลุ่มชาวราศีกุมนะคะมีสัญลักษณ์นะเป็นคนเทหม้อน้ำนะดาวประจำตัวก็เป็นดาวราหูเลข8นะสถิตร่วมกลุ่มกันนะกับดาวพฤหัสบดีนะที่ภพ สาชะเดี๋ยวจะมีการโคจรย้ายไปภพกดุมภะแล้วนะคะ กลุ่มชาวราศีกุมนะคะมีในเรื่องของการงานนะคะดาวการงานสถิตอยู่ที่ภพ สุภะนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะก็เป็นดาวพฤหัสบดีร่วมกลุ่มกันกับดาวราหูสถิตอยู่ที่ภพสาชะนะในเรื่องของโชคลาภ นะคะก็เป็นดาวราหูนะคะสถิตอยู่ที่ภพสาชะ ความรักนะเป็นดาวอาทิตย์ ชาวราศีกุมหรือว่าชาวลัคนาราศีกุมนะมีดาวประจำตัวเป็นดาวราหูนะเป็นกลุ่มของธาตุลม นะคะส่งผลทำให้ชาวราศีกุมเป็นบุคคลที่หุนหันพลันแล่นนะทำอะไรไม่ยั้งคิดเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็นะเป็นคนเหมือนกับว่าเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็รีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดีนะคะชอบเก็บตัวในบางครั้งหรือว่าอาจจะไม่ชอบที่จะสุงสิงกับใครมากนักนะในบางสถานการณ์ก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าสื่อสาร นะหรือว่าพูดคุยเจรจากับบุคคลรอบข้างนะเป็นอย่างดีเป็นคนที่ชาญฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณดีนะเป็นที่น่าสนใจแล้วก็มีเสน่ห์ดึงดูดต่อบุคคลรอบข้างนะคะเป็นคนที่ น่านับถือน่าเชื่อถือนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการพูดโน้มน้าวให้คนอื่นคล้อยตามปฏิบัติตามได้ง่ายนะคะเป็นคนมองการไกลแม่นยำนะคะหากชาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับลดในเรื่องของความใจร้อนนะแล้วก็เพิ่มความมีสติ นะก็จะทำให้ชาวราศีกุมเป็นคนที่ดูมีความน่าเกรงขามนะคะโดดเด่น กลุ่มชาวราศีกุมนะในเรื่องของการงานเราดูที่ดาวอังคารสถิตอยู่ที่ภพสุภะนะการงานนะคลองชีวิตวิถีชีวิต นะคะอาจจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับบุคคลในครอบครัวเครือญาติต่างๆนะคะ แล้วก็นะคะในเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็เรื่องของโชคลาภการเงินเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับ นะ กลุ่มบุคคลที่เป็นเพื่อนนะคะวงศาคณาญาติด้วยกันนะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่แบบเหมือนมีกลุ่มสังคมที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะที่เป็นเพื่อน คบค้าสมาคมหรือว่ามีการติดต่อสื่อสาร นะคะการพูดคุย ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะ1 ปีครึ่งนะที่ดาวราหูมีการสถิตแล้วก็โคจร อยู่นะร่วมกลุ่มกันกับดาวพฤหัสบดีนะคะส่งผลทำให้ ชาวราศีกุมหรือว่าชาวลัคนาราศีกุมนะมีในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยหรือว่ามีในเรื่องของคบค้าสมาคมนะคะกับ เพื่อนๆนะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะเหมือนกับว่าคบเพื่อนติดเพื่อนนะคะเพื่อนมาในรูปแบบของการชักชวนให้ทำ ธุรกิจนะลงทุนร่วมกันหรือว่าเหมือนกับว่า รายได้ผลประโยชน์ต่างๆนะมาจากกลุ่มเพื่อนฝูงนะสังคมที่คบค้าด้วยนะคะ ก็ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาอาจจะเหมือนกับว่าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะกับกลุ่มเพื่อนนะที่เหมือนกับว่า อาจจะมาในรูปแบบของการหวังผลประโยชน์นะ กับเรานะกลุ่มชาวราศีกุม ดาวเสาร์นะเป็นดาวบาปเคราะห์เป็นดาวโทษทุกข์นะเป็นกลุ่มของธาตุไฟ ดาวเสาร์เนี่ยนะคะสถิตแล้วก็โคจร ทับลัคนาชาวราศีกุมนะคะตรงนี้นะทำให้กลุ่มชาวราศีกุมอาจจะมีความเดือดเนื้อร้อนใจทุกข์ใจ นะเกี่ยวกับเรื่องราวเก่าๆนะคะเหตุการณ์เก่าๆอาจจะเป็นหนี้สินเก่าๆก็ได้ที่เหมือนกับสร้างขึ้นมาในสมัยอดีตนะอาจจะเป็นภาระนะคะการจับจ่ายใช้สอยบัตรเครดิตต่างๆนะคะเงินการผ่อนรถการผ่อนบ้านต่างๆนะคะเกิดความทุกข์ร้อนใจนะเกี่ยวกับรายได้ ก็ได้นะคะเพราะว่าณช่วงเวลาที่ผ่านมานะจากสภาวะเศรษฐกิจสภาวะโควิดต่างๆนะทำให้กลุ่มชาวราศีกุมนะคะเหมือนกับว่า มีในเรื่องของปัญหานะภาวะหนี้สิน นะที่อาจจะสร้างมาตั้งแต่เก่าก่อน นะแล้วก็หมุนเงินไม่ทันรายได้น้อยนะคะก็เกิดมาจากสภาวะเศรษฐกิจ ด้วยนะคะ ความทุกข์ของชาวราศีกุมนะคะซึ่งอาจจะมาจากภาระหนี้สินต่างๆต้องทนทุกข์ทรมาน นะคะเหมือนกับว่าจำใจจำยอมนะคะ แล้วก็นะ เมื่อดาวราหูหรือว่าดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ที่ภพ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ สหัชชะนะคะ การเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับ ผลประโยชน์รายได้ต่างๆนะอาจจะมาจากในเรื่องของการลงทุน นะกับเพื่อนกับฝูงนะคะ อาจจะเป็นหุ้นอาจจะเป็นแชร์ต่างๆนะคะ ให้เหมือนกับว่า รายได้ที่ได้รับนะคะอาจจะเหมือนกับได้ ไม่เต็มที่นะเพราะว่ามีดาวราหูกุมนะการจับจ่ายใช้สอยจึงเป็นไป อย่างระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะการช่วยเหลือนะดาวเกตอยู่ที่ภพปุตตะนะทำให้ชาวราศีกุมชาวลัคนาราศีกุมนะเครือญาตินะการเริ่มต้น หรือว่าในเรื่องของการคิดริเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างนะคะอาจจะเป็นการที่เหมือนกับ ไปทำบุญนะคะไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่าการที่เหมือนกับว่า ทำให้จิตใจของตัวเองนะคะเข้มแข็งมากขึ้นนะคะจาก สภาวะสถานการณ์นะ สิ่งแวดล้อมสภาวะนะเศรษฐกิจต่างๆด้วยก็ได้นะคะก็ค่อยๆประคับประคองกันไป นะแต่ถึงอย่างไรแล้วนะชาวราศีกุมก็เหมือนกับว่าสามารถที่จะบริหารจัดการการดำรงชีวิตวิถีชีวิตนะการเงินได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่โชคดีเหมือนกับว่าหยิบจับธุรกิจอะไรก็เหมือนกับมีในเรื่องของการสนับสนุนช่วยเหลือนะจากเพื่อนฝูงจากเครือญาติจากสังคมนะคะ เรามาดูพลังงานของชาวราศีกุมนะคะแล้วก็ มีดาวอาทิตย์นะคะแล้วก็ดาวพุธนะคะเดี๋ยวจะมีการยกย้ายนะมีการ โคจรยกย้ายแล้วนะคะไปสถิตอยู่ที่ภพมรณะนะคะ ก็ทำให้กลุ่มชาวราศีกุมนะคะอาจจะเหมือนว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางระยะใกล้นะเอกสารสัญญาต่างๆข้อตกลงต่างๆด้วยก็ได้นะคะ พลังงานของชาวราศีกุมนะเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวดาวราหูจะมีการโคจรยกย้ายแล้วนะชาวราศีกุมก็จะเหมือนกับปลอดโปร่งโล่งสบาย นะคะ เพราะว่าอาจจะมีในเรื่องของ สำหรับหลายคนหลายท่านนะคะที่คิดอยากจะลงทุน ในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะมีโอกาสรวยแบบ ฟ้าผ่าฟ้าแลบ นะคะเพราะว่าดาวราหูเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกุมนะไปสถิตอยู่ที่ภพกระดุมพระ นะคะตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมนี้นะคะใครที่ไม่เคยเสี่ยงโชค ใครที่ไม่เคยลุ้นหวยรวยเบอร์นะคะกรุณาซื้อลอตเตอรี่นะคะเก็บไว้นะเผื่อมีโอกาสที่แบบถูกรางวัลที่1ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผลบุญนะคะ พลังงานของชาวราศีกุมในช่วงของเดือนตุลาคมนี้เป็นอย่างไร7ดาบเลยทีเดียวนะคะ ระวังในเรื่องของการที่เหมือนกับ ลงแรงลงทุนนะคะทำธุรกิจการงานนะร่วมกับบุคคลอื่น นะคะแล้วก็ระวังเสียผลประโยชน์นะคะ อาจจะเหมือนกับว่า ถูกแบ่งสรรปันส่วนนะคะให้ไม่เต็มที่นะควรที่จะทำธุรกิจการลงทุนนะเพียงคนเดียวนะคะอย่าไปร่วมหุ้นลงทุนกับบุคคลอื่นมันเหมือนกับว่าเราออกเงินมากเราเสียแรงมากนะแต่เราได้รับผลประโยชน์น้อยหรือว่าเหมือนกับว่าเขาออกแรงน้อยแต่เขาได้เท่ากันกับเรานะก็ระวังตรงนี้ด้วยว่าจะเสียผลประโยชน์จะถูกหลอกถูกโกงนะคะ เนี่ยเหมือนกับว่าเราใช้ความรู้ความสามารถเราออกทั้งเงินเราออกทั้งแรงนะคะแต่สิ่งที่ได้นะมันเหมือนกับว่าเราได้เท่ากันกับเขาซึ่งเขาออกแค่เงินก้อนเดียวนิดเดียวนะแต่เขาได้เท่าเราประมาณนี้นะเป็นการเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าเราไม่ควรที่จะร่วมหุ้นลงทุนกับบุคคลอื่นนะคะเพราะว่าจะเสียเปรียบเสียผลประโยชน์ได้ นะเพราะว่าขึ้นไพ่7ดาบออกมาในเรื่องของความรักนะคะ มองในเรื่องของทิศทางความรักเป็นอย่างไร ดาวความรักของชาวราศีกุมนะคือดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ภพมรณะร่วมกันกับดาวพุธนะก็เหมือนกับว่าความรักจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่หรือว่าความรักที่ไม่ใช่ ความรักที่ไม่ชัดเจนความรักที่เหมือนกับมามาหายหายความรักที่ถูกปิดบังซ่อนเร้น นะคะก็ให้ระมัดระวังหรือว่าบางคนท่านอาจจะเหมือนว่าเข้าแอปพลิเคชันหาคู่ นะคะก็อาจจะเจอสแกมเมอร์ได้ด้วยนะคะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งรีบร้อนในเรื่องของการมองหาความรักมองหาคู่รักนะคนโสดควรที่จะวางแผนอนาคตข้างหน้าในเรื่องของการเงินการงาน นะหรือว่า สำหรับบางคนบางท่านคิดที่อยากจะทำธุรกิจคิดที่อยากจะทำงานต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนได้ด้วยนะคะก็มีโอกาสเริ่มต้นนะทำธุรกิจนะเกี่ยวกับออนไลน์การค้าขายการลงทุนต่างประเทศได้นะคะโดดเด่นเป็นพิเศษนะความรักไม่โดดเด่นความรักนะคะไม่เปิดเผยความรักอาจจะเจอความรักที่เป็นรักซ้อนหรือว่าความรักที่เข้ามาหลอกหวังผลประโยชน์ได้ด้วยนะคะ ขอไพ่แนะนำในเรื่องของการดำรงชีวิตในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะของชาวราศีกุม ให้ระมัดระวังในเรื่องของ นะการตัดสินใจที่มันเหมือนกับว่า อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ ใช้ ในเรื่องของความพึงพอใจ ของตนเองนะคะคืออาจจะไม่มีเหตุไม่มีผลนะ คือมันเหมือนกับว่า สิ่งที่ตัดสินใจออกไปนะสิ่งที่ทำลงไปมันเหมือนกับขัดแย้งกับบุคคลอื่น หรือว่าคำพูดคำจาที่มันเหมือนกับจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูด จะต้องระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นนะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองคนรัก หรือว่าบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างได้ด้วยนะระวังในเรื่องของคำพูด ระวังในเรื่องของความคิดนะที่มันเหมือนกับว่า ทำตามนะใจที่คิดทำตามใจที่พูดแล้วก็นะทำให้เหมือนกับพูดผิดหูคนอื่น นะคะ เกิดความทะเลาะวิวาทกับบุคคลอื่นได้ด้วยนะคะ ก็ให้ระมัดระวังคำพูดแล้วก็ความคิดแล้วก็เอกสารต่างๆนะคะ ก็เป็นแนวทางเป็นไกด์นำทางให้กลุ่มชาวราศีกุมนะดวงประจำเดือนตุลาคม 2566 นี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ